ท่อ เจาะเอาท่อแก๊สเข้าครับ ใส่เตาเผาถ่านนะครับ เตาเผาถ่านนี่ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็จะเอามาสวมใส่นะครับ ใบนี้ครับ ไส้แก๊สไม่ลงข้างล่างนะครับ จะเอาท่อแก๊สลงนี่ก็ได้ครับ ลงก้นถัง แต่ผมเอาเข้าข้างในนะครับ ไปลองดูนะครับ เชื่อมเสร็จก็บ่ายคล้อยแล้วครับ บ่ายคล้อยแล้ว นี่เรียบร้อยแล้วครับ ใส่เตาครับ นะครับ ตั้งขึ้นให้เบิ่งครับ แบบนี้นะครับ ใส่เตานะครับ ไปลองทำเบิ่งครับ นี่เฮ็ดหูจับถังฝามันนี่ครับนี่ หูจับนี่สิเฮ็ดใส่ก็ได้ เฮ็ดบ่เฮ็ดใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าเพื่อความสะดวกก็สิเปิดง่ายก็จับเฮ็ดเชื่อมใส่ครับ ไปปิดฝาครับนี่ โอ้ย ถ่ายมือเดียว ถ่ายมือเดียว ต้องเป็นแบบนี้ มันนี่บ่ได้เอาขากล้องลงมาครับ ต้องขออภัยนะครับ